สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเก๋ไก๋สตอรี่นะคะ วันนี้เก๋ไก๋จะมาเล่า เรื่องชีวิตจริงนะคะ กับเก๋ไก๋คนหนึ่งนะคะ ที่ติดเชื้อโควิดรอบ3นะคะ
ติดเชื้อโควิดรอบสามนะคะ
จะมาเล่าอาการตั้งแต่ติดโควิดแรกๆนะคะ คือแรกๆเก๋ไก๋อยู่ในกลุ่มเสี่ยงนะคะ เพราะในเชียงใหม่ช่วงนั้นคือคนเป็นเยอะมาก เป็นวันละ200หรือ300ต่อวันนะคะ แล้วหนึ่งในนั้นก็คือมีเก๋ไก๋ด้วยนะคะ คือเก๋ไก๋ก็คืออยู่ในกลุ่มที่เสี่ยงแล้วเก๋ไก๋ก็เลยไปตรวจร่างกายนะคะ ที่โรงพยาบาลสนามที่เชียงใหม่นะคะ ไปตรวจฟรีนะคะ ไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ แล้วก็พอไปตรวจ ร่างกายใช้เวลาประมาณ2วันนะคะ2วันแล้วเขาก็จะโทรมาบอกว่าเราติดไม่ติดนะคะ แล้วก็เก๋ไก๋นะคะ เก๋ไก๋ผ่านไป2วัน ทางโรงพยาบาลนะคะเขาก็โทรมาบอกว่า คุณ ติดเชื้อโควิดนะคะ เพราะว่าต้องรีบมารักษาเนาะด้วยความที่ว่าเราก็ ไม่รู้นะคะ ว่าเชื้อโควิดเป็นอะไรยังไง แล้วก็คือกลัวมากกลัวมาก แล้วก็ไม่รู้จะไปปรึกษาใครอะไรยังไง แล้วก็คือบอกว่าต้องรีบมาในภายในวันนี้เลย คือที่หมอที่เขาโทรมานะคะ เก๋ไก๋ก็คือแบบโหมึนๆงงๆแล้วก็รีบมากช่วงนั้นด้วยที่แบบว่ากลัวด้วย แล้วก็ไม่รู้ว่าจะเป็นอะไรยังไง แล้วก็เข้าไปข้างในแล้วสถานการณ์คือ จะเป็นยังไงน่ากลัวไหมคือเราข้างนอกเราก็กลัวแล้วเนาะคือไปข้างในอ่ะคนแบบเป็นพันอ่ะเราก็ไม่รู้ว่าเฮ้ยเราไปอ่ะเราอาจจะไปติดเพิ่มหรือเปล่า คือด้วยความที่แบบว่าเราเป็นไม่เยอะเราเป็นแค่เจ็บคอนิดหน่อยอะไรเนี้ยค่ะ ก็เลยแบบกลัวมากคืองงงมึนๆ แล้วก็ของที่ห้องมีอะไรเก็บหมดเลยทั้ง ผ้าห่ม หมอนกอดตุ๊กตาขนไปหมดเลย แล้วก็มีในตู้เย็นของกินเอาไปหมดเลยด้วยความที่ประมาณน่ะคือเก๋ไก๋เป็นคนที่แบบ ห่วงเรื่องกินมาก เป็นคนที่เรื่องมากเรื่องกินห่วงเรื่องกินมาก คือจะเป็นคนแบบมีโรคกระเพาะนะคะ คือถ้าวันไหนไม่ได้กินข้าวกินข้าวไม่ตรงเวลาเนี่ยคือจะปวดกระเพาะ ก็เลย กวาดไปหมดเลยในตู้เย็น มี ผลไม้ข้าวหนมโจ๊ก เอาไปหมดเลยที่มันมีอยู่ในห้องณตอนนั้นนะคะ แล้วก็ ด้วยความที่งงงมึนๆไม่รู้ว่าจะเอาอะไรมั่งเก๋ไก๋ก็คือ เอาทั้งแก้วชาม มีดตะเกียบเอาไปหมดเลย ไอ้ที่มันอยู่ในบ้านนะ แล้วหลังจากนั้นก็คือเก็บของเต็มของเรียบร้อยนะคะ เอาทั้งผ้าห่มไปทุกอย่างแล้วเก๋ไก๋เป็นคนขี้หนาวมาก ได้ยินว่าข้างในโรงพยาบาลสนามมันอากาศเย็นนะคะ เห็นตามข่าวเนาะอ่านตามข่าวเนาะก็เลยเอาผ้า เอาผ้านมไป2ตัวเนาะ2ผืนแล้วก็เสื้อแขนยาวเอาไปประมาณ10กว่าตัวเพราะว่ารู้ว่าต้องไปอยู่ข้างในนานมากแล้วก็เสื้อผ้าเอาขนไปเยอะมากเหมือนคนประมาณน่าจะย้ายบ้านประมาณนั้นนะคะเหมือนน่าจะย้ายไปอยู่ที่นู่นเลยอะไรเงี้ย แล้วก็ก่อนที่จะไปนะเก๋ไก่คือเป็นคนที่แบบเฮ้ยไปข้างในรู้อยู่แล้วว่า มันต้องไม่เหมือนที่เราอยู่ห้องเราแน่ไม่เหมือนเราอยู่บ้านเราแน่นอนไม่รู้ว่าของกินจะเป็นยังไงของใช้เป็นยังไงด้วยความที่เป็นคนที่แบบ คิดอะไรแบบหงสวยหงความสวยความงามแล้วก็แบบด้วยความที่แบบว่าชอบแบบอะไรที่แบบ ง่ายที่มันสบายสบายเนาะเก๋ไก่ก็คืออาบน้ำสระผมกินข้าวเต็มพร้อมหมดไปทุกๆอย่างที่แบบที่เราคิดว่าเราทำจากบ้านได้นะคะทำไปหมด พอถึงณตอนนั้นนะคะไป เวลาก็ประมาณสักเที่ยงนะคะเก๋ไก่ก็รีบไปนะคะรีบไปที่โรงพยาบาลสนามนะคะพอไปถึงโรงพยาบาลสนามแล้ว ก็เข้าไปตรงสถานที่ หมอนะคะที่หมอเขาอยู่ที่เขารอตรวจเนาะพอไปถึงตรงนู้นแล้วเขาก็ ให้เราบริการด้วยตัวเองนะคะคือไม่มีหมอให้ตรวจให้หรืออะไรให้นะคะพอไปถึงที่นู่นก็คนเยอะมากคนเยอะมากทั้งคนแก่คนหนุ่มนะคะพอไปถึง ตรงนั้นปุ๊บเก๋ไก่ก็ไปนั่งรอคิวนะคะไปเข้าคิวพอไปเข้าคิวปุ๊บแล้วก็ถือนั่งเก้าอี้นะคะพอถึงคิวของเรานะคะเราก็ไปตรวจเช็คร่างกาย วัดไข้วัดอุณหภูมิในร่างกายของเรานะคะแล้วก็จดว่าเป็นเท่าไหร่เท่าไหร่แล้วก็ส่งให้หมอเขาคือมันไม่ได้จดหรอกคือเขาให้เราถ่ายเป็นมือถือเนาะเพราะสมัยนี้มันไม่ต้องจดแล้วก็คือถ่ายแล้วก็ ไปบอกเขาว่าในตัวเรามีเท่าไหร่อะไรยังไง พอตรวจเช็คร่างกายพร้อมทุกอย่างเรียบร้อยแล้วประวัติคือเรียบร้อยแล้วนะคะก็คือไปเอ็กซเรย์ร่างกายนะคะเอ็กซเรย์ปอดนั่นเองนะคะ หลังจากเอ็กซเรย์ปอดแล้วนะคะก็นั่งรอรถค่ะนั่งรอรถ หลังจากทำทุกๆอย่างเสร็จแล้วก็คือรอประมาณ ผ่านไปประมาณ2ชั่วโมงกว่านะคะ2ชั่วโมงกว่าก็นั่งรอนะคะนั่งรอคือรอรถ มารับที่จะพาไปในโรงพยาบาลสนามนั่นเองนะคะณตอนนั้นก็คือ รอตั้งแต่ บ่ายโมงถึง6 โมงนะคะยังไม่มีรถมารับนะคะระหว่างที่รอนะคะดีนะคะโชคดีมากเขามีข้าวกล่องให้กินเนาะมีข้าวกล่องมีนมให้ทานนะคะมีน้ำเปล่าด้วยความที่แบบว่าโหกี่ไก่แบบเป็นคนที่กินจุมากกินข้าวหิวอยู่ตลอดอะไรเงี้ยไปถึงตรงนั้นก็คือมีข้าวผัดนะก็คือก็พอกินได้นะอร่อยอยู่พอกินได้ก็คือกินไป2 กล่องเลย <laughs> กินข้าวไป2 กล่องนะคะกินนมอีก2 กล่องนะคะกินเยอะมากก็รอเวลาไปถึงประมาณ 6:35 นิดๆนะคะแล้วก็จะมีรถมารับนะคะพอมีรถมารับแล้วรถก็จะนำเรานะคะจะพาเรานะคะ ไปที่สถานที่อีกแห่งหนึ่งของโรงพยาบาลนะคะ ที่เขากักตัวนั่นเองนะคะ พอไปถึงที่โรงพยาบาลแล้วนะคะก็คือเขาแบบ เหมือนน่ากลัวมากเลยอ่ะคือไปถึงปุ๊บแล้วเขาก็ จะพาเราเข้าในประตูแล้วเขาก็จะปิดประตูเลยนะ เหมือนแบบคนติดคุกอะเหมือนโดนขังประมาณนั้นแหละเข้าไปคูใจแป้วเลยนะใจแป้วเลยกลัวมากเลยเฮ้ยมันไม่รู้จะเจอโอเคค่ะเดี๋ยวต่อไปนะคะเก๋ไก่ก็จะมาเล่าเรื่องราวของในสนามโรงพยาบาลสนามนั่นเองนะคะว่าแต่ละวันต้องเป็นยังไงอาการยังไงแล้วเจออะไรมั่งแล้วของกินเป็นยังไงที่อยู่เป็นยังไงที่นอนเป็นยังไงถ้ายังไงก็อย่าลืมนะคะกดติดตามเก๋ไก่ไว้นะคะเดี๋ยวเก๋ไก่จะมาเล่าให้ฟังทุกๆวันของในโรงพยาบาลสนามค่ะ